ค่ะในในตอนนี้นะคะเป็นช่วงที่อ่าประเทศไทยของเราเป็นเกิดโรคระบาดหรือเป็นภาวะวิกฤตแบบโรคโควิดนะคะที่มันแบบหลายคนก็ตกงานไม่มีงานที่จะทำนะคะหนูก็ขอแนะนำเลยค่ะแนะนำให้ลองเพาะเห็ดดูนะคะเราแบบถ้าเราไม่รู้วิธีการเพาะเราก็ไปไปซื้อเป็นก้อนจากฟาร์มก็ได้ค่ะแล้วเรามาเลี้ยงไว้ในครัวเรือนของเราเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะเพื่อว่าเราจะได้กินเองด้วยแล้วแล้วก็มาเสริมเสริมรายได้ให้กับเรานะคะ
ครับท่านผู้ชมครับด้านหลังที่ท่านเห็นแล้วครับเป็นโรงเพาะเห็ดนะครับ ซึ่งเป็นโรงเพาะเห็ดแบบทำแบบง่ายๆแบบประหยัดงบประมาณนะครับไม่ต้องลงทุนอย่างมากนักนะครับ ที่ผมอยู่นี่ก็คือครอบครัวของน้องพรหรือว่าคุณพรพรหม เยซ่อนะครับ ซึ่งเป็นเกษตรกร รุ่นใหม่ไฟแรงนะฮะซึ่งได้ทำพื้นที่ในบริเวณบ้านนะครับ บักกีงานพื้นที่เล็กๆนะครับ แต่ว่าทีนี้อุดมไปด้วยมั่งคั่งไปด้วยความรู้องค์ความรู้ต่างๆด้านเพาะเห็ดนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงที่ ทุกคนกำลังมองหางานทำเพราะว่า ทุกคนประสบกับภาวะตกงานพ่อง ถูกเลิกจ้างพ่อง อยู่บ้านบ่ได้พ่องนะครับ ดังนั้นนะครับ ทางเลือกอาชีพ เพาะเห็ดเนี่ยถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนี่ยสามารถที่ท่านเป็นทางเลือกที่ท่านได้ตัดสินใจที่จะลองมาทำมาเรียนรู้การเพาะเห็ดนะครับ ซึ่งก็สามารถมาดูนี่ของจริงที่นี่นะครับ สามารถ ทำง่ายนะครับ ขั้นตอนมายุ่งยากแล้วก็ ลงทุนน้อย แล้วก็ทำได้จริงนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่ผมจะพาท่านไปชมวันนี้นะครับ ท่านพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเราไปชมน้องพรเปิ่นเพาะเห็ดทางนี้กันดีกว่าครับเชิญครับ ครอบครัวของน้องพรพรพรหม เยซ่อ ได้ใช้พื้นที่บริเวณบ้านเพาะเห็ดหลากหลายชนิด เพื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพาะเห็ดบริโภคเอง และยังหารายได้จากการเพาะเห็ดจำหน่ายแถมตัว
ตอนนี้มันภาวะวิกฤตไปหาเงินก็ไม่ได้ที่อื่นก็ไม่ได้ฉะนั้นเราต้องหันมาพึ่งพาตัวเองด้วยการที่แบบไม่ต้องใช้ทุนเยอะอ่าใช้ใช้แบบประหยัดอันนี้ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องสร้างเป็นโรงเรือนอย่างนี้นะคะถ้าเราทำเองนะคะเราสามารถเอาไว้ในที่แบบชั้นวางของเก่าตู้เย็นเก่าอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ
ในขณะที่หลายคนกำลังตกงานถูกเลิกจ้างว่างงานพักอยู่ที่บ้าน หมดกำลังใจขาดรายได้ ตรงข้ามกับความคิดของนางสาวพรพรหม เยซ่อสะใภ้ของชุมชนบ้านดงมหาวัน บ้านเลขที่ เก้าสิบเจ็ด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลดงมหาวัน อำเภอเชียงรุ่ง จังหวัดเชียงรายแห่งนี้ บ่ได้นิ่งเฉย หมดกำลังใจเหมือนคนอื่นๆ
ค่ะถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะคะสนใจเรื่องการเพาะเห็ดนะคะอยากเรียนรู้เพื่อจะไปเสริมรายได้กับตัวเองทางบ้านของเรานะคะยินดีให้ความรู้นะคะอยากจะมาเรียนรู้แบบสาธิตอะไรทุกอย่างเข้ามาศึกษาได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นต้นอ่อนอะไรคือจะสาธิตให้ดูแล้วก็สามารถเอาไปใช้เอาไป ไปต่อยอดกับตัวเองได้ค่ะ
เธอได้ศึกษาหาความรู้จากการเพาะเห็ด และนำมาต่อยอดทดลองเพาะเองที่บ้าน จนประสบความสำเร็จในการเพาะเห็ดหลากหลายชนิด
ที่นี่คือเป็นบ้านของพ่อทำตาดำนีนะคะ ครอบครัวของหนูคือเพาะเห็ดค่ะ เพาะเห็ดในที่นี่คือเพาะเห็ดพ่อหนูคือจะเพาะมีหลายอย่างนะคะ มีเห็ดโคนน้อย นางฟ้า เห็ดขอน เห็ดลม แล้วก็จะมีรวมไปถึงต้นอ่อนทานตะวันค่ะ อ่าในส่วนที่เราเห็นอยู่ตัวนี้จะเป็นของก้อนเห็ดโคนน้อยนะคะ เห็ดโคนน้อย นางฟ้าเห็ดโคนน้อยทุกอย่างเราจะทำขั้นตอนกันเดียวกันแบบเดียวกันหมดนะคะ ส่วนตัวนี้คือเรา ปั้นไว้คือมีขั้นตอนหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่จะต้องเราต้องเรียนรู้ แต่ทีนี้คือเราจะมาพูดถึงเรื่องตัวนี้คือนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราจะมีหยอดเชื้อ เชื้อตรงนี้จะเป็นของเห็ดโคนน้อยนะคะ เห็ดโคนน้อย หรือว่านางฟ้าเชื้อทุกอย่าง เห็ดลม เห็ดหูหนู ทุกอย่างจะเป็นจะทำจากเม็ดข้าวฟ่างนะคะ นี่คือเราซื้อจากทางโรงงานของเขามาอีกทีหนึ่งแล้วก็มาผลิตเป็นเนี่ยค่ะ ต่อยอดเป็นตัวนี้ ที่สาเหตุที่ทำที่นี่เพราะว่าคือเออสามีของหนูเนี่ยคือแฟนเนี่ยทำงานเป็นศูนย์ฝึกนะที่ศูนย์ฝึกแกจบสายเกษตรพืชสวนมา แกทำงานรับผิดชอบด้านทางด้านเห็ดโดยตรง แล้วก็เลยนำมาจุดนั้นอะเอามาเสริมในบ้านคือให้มีรายได้เสริมอะค่ะนะคะ ส่วนต้นอ่อนทานตะวันที่เดี๋ยวเราจะไปดูกันนั่นก็คือว่า เนื่องจากว่าตอนนี้เจอภัยแล้งน้ำจัดนะคะ ก็เลยต้องหันมาใช้อะไรที่แบบลดต้นทุนแล้วก็แบบใช้น้ำน้อยที่สุดอะค่ะ มันต้องใช้น้ำน้อยด้วยนะคะ เราจะมีการทำเกษตรของเราต้องลดต้นทุนนะคะ คือแบบเรามีจะใช้ฟางก็มีจะใช้ฟางในการทำส่วนขี้เลื่อยที่เนี้ยเราใช้หมดแล้วใช้เสร็จแล้วก็ไปทำต้นอ่อนทานตะวันต่อค่ะ อันนี้เป็นแปลงสาธิตแบบง่ายๆค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็คืออะไรมาดูถึงเรื่องของเพาะเห็ดโคนน้อยนะคะอ่าในในบ้านที่นี่นะคะ คือแบบเราความรู้ที่บ้านเป็นบ้านนี้เป็นเป็นบ้านที่แบบทดลองเป็นอาจจะเป็นเห็ดโคนน้อยหรือเห็ดนางฟ้าที่เราแบบทดลองและได้ผลผลิตที่ดีแล้วไปกระจายให้กับอ่าพี่น้องที่อ่าเขาสนใจนะคะอ่าโดยการที่แบบ ก็มีหลายที่ค่ะแม้ว่าจะเป็นศูนย์คณะอบตหรือว่าเป็นไปร่วมกับศูนย์กศนนะคะ เราไปร่วมมาแล้วที่เขาเชิญไปเป็นวิทยากรนะคะ แล้วก็เอาความรู้ที่เราได้เรียนรู้เองเนี่ยไปไอกระจายให้กับเขาให้เขาได้เรียนรู้ แต่ถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้ด้วยมือตัวเองที่แบบมาทำมาอัดก้อนเองเลย ก็ที่บ้านใครที่อยากสนใจก็มาได้ค่ะ ค่ะสำหรับกระบวนการ เพาะ ก้อนเห็ดนะคะ ก่อนแรกก็คือเราจะผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องมาอัดก้อนอัดก้อนเห็ดแบบนี้ เสร็จปุ๊บนี่คือจากนั้นเราอัดเสร็จเราต้องมานึ่งนะคะ เราใช้ที่นี่แบบใช้ อ่าอันนี้เขาเรียกว่าหม้อหม้อนึ่งลูกทุ่งนะคะลูกทุ่งแบบชาวบ้านของเราก็คือแบบง่ายๆ แบบประหยัดต้นทุนด้วยนะคะนี่สองร้อยลิตรนะคะจากนั้นเราจะมาใส่นึ่งนะคะนึ่งการการนึ่งนี่ก็คือแบบว่าเราต้องใช้เวลาประมาณสัก สองชั่วโมงขึ้นไปสองชั่วโมงในที่นี้คือเวลาเราเสร็จเสร็จปุ๊บมันจะมีพยางค์ปิดอีกรอบนึงนะคะจากนั้นก็พองค่ะพองขึ้นไปปุ๊บมันจะมีพองอ่าพยางค์ขึ้นมาเราจะนับจาก จับเวลาตั้งแต่เวลาพองตัวนะคะคือไปถึงหนึ่งถึงสองชั่วโมงอะค่ะอันนี้คือเห็ดนางฟ้านะคะเราใช้เห็ดนางฟ้าแบบ โรงเรือนแบบก็คือแบบประหยัดนะคะโรงเรือนที่นี่ก็คือเราเนื่องจากว่าอ่าด้วยงบและด้วยทุนของเรามันจะไม่พอนะคะก็เลยมาดัดแปลงจากของติดกับยุ้งข้าวนะคะมันจะเราจะใช้คาเนี่ยค่ะแบบง่ายๆนะคะมีอะไรเราก็ใช้ใช้ไปนะคะไม่ต้องอะไรยุ่งยากไม่ต้องไปลงทุนเยอะแยะมากมายนะคะ ในนี้ก็จะมีอยู่แค่อ่าเห็ดนางฟ้านะคะนางฟ้านี่จะเป็นภูฐานค่ะนางฟ้าสีดำนะคะ อ่าตัวนี้อายุการของมันก็คือหลายเดือนแล้วค่ะคือสี่เดือนแล้วนะคะตัวนี้สี่เดือนแล้ว ดอกเห็ดนะก้อนเห็ดเราอะในช่วงที่เราเพาะอยู่เนี่ยเราจะใช้ได้อยู่เก็บผลผลิตได้อยู่ตั้งแต่ เห็ดจะออกเนี่ยตั้งแต่เริ่มผลิตปุ๊บมันจะวันที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบเห็ดจะเริ่มออกดอกนะคะออกดอกจากนั้นเราก็เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยจนถึงมันจะอายุกันอยู่กับเราสี่ อ่าหกเดือนค่ะหกเดือนถึงแปดเดือนจากนั้นที่เหลือเราก็จะเอามาใช้เป็นประโยชน์ต่อนะคะคือจะไปเพาะต้นอ่อนทานตะวันของเราค่ะค่ะแล้วต่อไปเรามาดูฐานเพาะเห็ดขอนนะคะ เห็ดขอน อ่า อันนี้เห็ดขอนนะคะเห็ดขอนข้างในมันจะเป็น อายุกัน เราเปิดดอกจะใช้เวลานานกว่าของ นางฟ้าหน่อยค่ะเห็ดขอนเนี่ยเราจะมาเปิดดอกสี่สิบ สี่สิบห้าถึงห้าวันสี่สิบห้าถึงห้าสิบวันเราถึงจะมากรีดดอกนะคะอันนี้คือกำลังออกสวยเลยค่ะอันนี้สามารถเอาไป เอาไปใส่ในขอนไม้ก็ได้นะคะสามารถไปใส่ในขอนไม้ก็ได้แล้วเรามาเปิดแบบนี้แบบนี้ก็คือแบบคนที่เขาทำแบบธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะธุรกิจที่สามารถไปอาจจะเก็บผลผลิตเร็วแล้วก็ไปส่งให้ลูกค้าแต่ถ้าว่าเราแบบพอเพียงเก็บไว้กินเองอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องมาเปิดดอกอย่างนี้ค่ะใส่ขอนไม้เพราะว่าเราใช้แบบประหยัดต้นทุนที่สุดค่ะอันนี้ก็ซื้อก้อนละสิบบาทแล้วก็ไปใส่ขอนไม้แล้วก็ไปใส่ไว้แล้วก็จะได้กินได้ตลอดปีค่ะ ค่ะตอนนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ อ่าผลผลิตจากนี้คือนะคะช่วงที่เป็นหน้าหน้าฝนเนี่ยเห็ดดอกดอกเห็ดเนี่ยจะออกเยอะนะคะมันเกิดจากว่าอ่าล้นตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากนั้น จะมาทำยังไงคะเราต้องมาแก้วิธียังไงก็คือมาแปรรูปค่ะแปรรูปเห็ดนี่คืออะไรคะ สามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นเห็ดขอนหรือว่านางฟ้านะคะทุกอย่างเลยทำได้นางฟ้าก็จะไปทำแบบเห็ดกรอบนะคะเห็ดทอดกรอบเนี่ยอร่อยมากเลยแล้วก็มีทรงเครื่องน้ำพริกเผาน้ำพริกเผาเห็ดนะคะที่ทำให้อ่าอาจจะที่เคยได้ทำมาเป็นช่วงของเทศกาลกินเจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันดีต่อสุขภาพนะคะคือเลยทำให้อ่าเขาได้ลิ้มลองกันแล้วก็ชิมแล้วก็ติดใจทีนี้อ่าเห็ดมีโปรตีนต่อมีอ่าดีต่อสุขภาพเรานะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองหันมาคนที่ไม่ชอบกินเห็ดอะไรเนี่ยให้เราลองหันมากินดูนะคะกินจากเริ่มกินจากการแปรรูปก็ได้ค่ะถ้าเราไม่กินไม่ชอบกินสดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะสร้างเพิ่ม ที่นี่ก็คือเป็นที่อ่าเราจะมาใส่เป็นใบไม้ใบไอใบหญ้าแล้วก็จะเป็นขี้เลื่อยเก่านะคะจะเหลือจากการเพาะต้นไอเพาะเห็ดนางฟ้าหรือว่าเห็ดขอนเราจะเอามาใส่ตรงนี้ พอใส่ตัวนี้พอมันมันยุ่ยละมันใช้ได้มันนานละเราก็เลยเอาตัวนี้แหละเอาจับดินตัวนี้แหละเอามาร่อนร่อนร่อนแล้วก็เราจะไปทำอะไรกันเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นต้นอ่อนนะคะ เราจะเอาจากขี้เลื่อยเก่านั่นแหละค่ะจะมาทำเพาะต้นอ่อนทานตะวันนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหม อันนี้คือการเพาะต้นอ่อนทานตะวันนะคะ เนื่องจากเนื่องจากว่ามันตอนนี้มันภาวะวิกฤตภัยแล้ง เจอภัยแล้งด้วยน้ำไม่มีใช้ ก็เลยต้องหาอะไรที่ต้องหาอะไรที่มันลดต้นทุนแล้วก็แบบใช้น้ำน้อยที่สุดอะค่ะ เพราะว่าการเพาะเห็ดเนี่ยเราต้องใช้น้ำอยู่และอาศัยฝนด้วยนะคะ ตัวเนี้ยเราใช้น้ำนิดเดียวนะคะ คือเราฉีดฉีดพ่นได้นิดเดียวแค่ปลายปลายแค่นี้มันก็คือโอเคแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่เราเพาะตัวเนี้ยอายุกันก็คือไม่เยอะค่ะ เราจะเพาะในวันที่ สี่ห้าวันหกวันก็ตัดแล้วนะคะ ไม่เกินเจ็ดวันค่ะ เราจะตัดแล้วตัดยอด ตัวนี้จะมีการอ่าอันนี้สี่วันนะคะสี่วันจะมีไล่เลี่ยกัน จะมีต้นอ่อนผักบุ้งนะคะ อ่าก็คือทดทดลองกันปลูกด้วย เพราะเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นหนูอ่าหนูต้องหา รายได้เสริมขึ้นนะคะ เสริมจากครอบครัว เพราะว่าเราเอาศัยแต่เห็ดมันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ละอย่างหนึ่งหันมารักสุขภาพ ตอนนี้เราทุกคนต้องดูแลสุขภาพด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้โอเมไอทุกอย่างมีประโยชน์แล้วก็ สารอาหารมากมายในที่เราจะต้องเสริมเข้าไปในตัวของเราค่ะ อ่าสำหรับเมนูอาหารที่จะต้องแนะนำเกี่ยวกับต้นอ่อนนะคะ ต้นอ่อนอย่างผักบุ้งผักบุ้งเนี่ย ท่านใดที่ชอบแบบ เมื่อก่อนอะเราเวลาเราไปกินร้านอาหารใช่ไหมแล้วเราจะเจอผักบุ้งไฟแดงแบบต้นใหญ่ๆอะมันเหนียวๆไงคะทีนี้ก็เลยก็เลยดัดแปลงมาปลูกเป็นต้นอ่อนผักบุ้งนะคะนี่คือเราจะใช้อายุเวลาแค่สิบวัน แล้วก็ตัดเอาไปผัดเอาไปผัดเลยแล้วก็เอาไปผัดแป๊บเดียวเอาไปยำนะคะเอาไปกินกับส้มตำนะคะ ส่วนต้นอ่อนตรงเนี้ยได้ทุกเมนูค่ะ แล้วแต่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นเอาไปต้มจะไปใส่มาม่าแล้วแต่เราแล้วแต่เราชอบนะคะค่ะเมนูอาหารที่อ่าส่วนใหญ่ที่เจอและที่ไปอ่าที่ลูกค้าที่ซื้อไปทำนะคะ ก็คือจะเป็นอ่าเป็นพวกยำนะคะยำยำใส่ยำทะเลอะไรพวกเนี้ยค่ะเป็นพวกอ่ายำใส่หมูยออะไรแบบเนี้ยแล้วก็จะไปทำเป็นสลัดโลเลยนะคะ คือจะ คือมันจะเข้ากันดีมากเลยค่ะกับสลัดโลนะคะ คือมันจะไม่เหม็นเขียว หลายคนก็คิดว่าเออมันเหม็นเขียวไหมทำไมต้นแบบทานตะวันพอเรานึกถึงดอกดอกทานตะวันเนี่ยเราจะได้กินแบบว่าเออเหม็นเขียวแน่นอนเลยเงี้ยอันนี้ไม่ใช่นะคะ ท่านใดที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องของหัวใจสายตาอะไรเงี้ยมาหันมาใส่ใจที่ต้นอ่อนผักบุ้งหรือว่าไอ้ทานตะวันนี้ก็ได้นะคะ อันนี้จะช่วยในเรื่องของเส้นเลือดอุดตันอะไรต่างๆได้นะคะ จากนั้นถ้าถ้าเกิดว่าใครที่สนใจเนี่ยใครที่สนใจที่อยากจะเพาะเนี่ยนะคะ มันง่ายมากค่ะไม่ได้ยากเลยเลย เพราะว่า เจ็ด วันอายุการเพาะเนี่ยเรา เจ็ด วันเราตัดยอดได้นะคะ วิธีการเพาะแล้วก็วิธีวิธีการที่อ่าเราจะดูแลต้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยสนใจอ่ะเข้ามาศึกษาได้เลยค่ะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ ว่าเมล็ดซื้อที่ไหนอะไรยังไงอ่าบางคนอ่ามีปัญหาเรื่องการสั่งซื้อทางเน็ตมันมีปัญหาเยอะ ถ้าใครอยากรู้ มา เข้ามาแล้วก็ศึกษาแล้วมาถามได้ค่ะ ทุกอย่างจะให้ความรู้หมดเท่าที่เราเรียนรู้ เพราะว่าทุกอย่างคือเป็นการทดลองคือทดลองทำเองหมด ก็ไม่ศึกษาเองทุกอย่างก็ทำอ่าแบบไหนดีแบบไหนไม่ดีเราก็จดจดไว้นะคือ ทุกอย่างเป็นการที่เริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นถ้าเราคิดว่าเริ่มต้นได้ ทุกอย่างเราก็ไปได้ค่ะ
จนได้รับการกล่าวขานและถูกรับเชิญให้ไปเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ชาวบ้านเกษตรกรในพื้นที่ ในการฝึกอบรมอาชีพในการเพาะเห็ด
สำหรับแหล่งเรียนรู้ในชุมชนนะครับก็ ในหมู่บ้านเรานี่ก็จะมีอยู่ หลายๆที่นะครับสามารถเป็นที่เรียนรู้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ กลุ่มเพาะเห็ดนะครับเนาะก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับซึ่งสามารถนะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อกับพี่น้องชาวบ้านได้และเป็นสามารถที่เพิ่มเพิ่มพูนรายได้นะครับหากว่า ชุมชนอื่นใกล้เคียงหรือว่า ใครมีความสนใจนะครับที่จะมาดูมาชมในจุดนี้ก็ เชิญได้นะครับซึ่งก็สามารถนะครับ สามารถได้ไปฝึกทำด้วยตัวเองได้นะครับเพราะทางศูนย์ทาง ครัวเรือนต้นตัวแบบต้นแบบครัวเรือนนี่ จะ มีการส่งเสริมและจะช่วยเหลือ พร้อมจะให้ความรู้และเทคนิคต่างๆให้กับคนที่ไปเยี่ยมไปแอวไปชมนะครับ
ครอบครัวเพาะเห็ดของพรพรหม ได้รับการยกย่องจากชุมชนบ้านดงมหาวัน ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข เพื่อเป็นจุดเรียนรู้ขยายผลปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่ประชาชนในชุมชนและหมู่บ้านอื่นๆแห่มตวยเป็นได้พอครับท่านครับโอ้โหนะฮะ บ่คิดเลยว่านะครับแม่ยิงตัวน้อยๆนะครับก็สามารถที่จะทำอย่างที่ยะเกิดประโยชน์กับ ครอบครัวได้นะครับว่าเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ ในยุคภาวะที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาดนี่นะครับ ยังให้ทุกท่านนะครับ มองหาอาชีพเสริมอยู่นะครับดังนั้นนะครับทางเลือกอาชีพการเพาะเห็ดจึงเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับที่ท่านจะต้องสนใจติดตาม เข้ามาเยี่ยมชมตีนี้ได้เลยนะครับผมยุทธภูมิ นามวงศ์นะครับผมรายงานจากบ้าน ดงมหาวันนะครับหมู่ที่หนึ่ง ตำบลดงมหาวันอำเภอเวียงเชียงรุ่งจังหวัดเชียงรายสวัสดีครับ